การที่จะ ให้เยาวชนจังหวัดภูเก็ตมี ศักยภาพเป็นผู้นำเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีของจังหวัดภูเก็ต ผม รู้สึกยินดีและก็ ตรงกับใจเลยนะครับว่าการพัฒนาคนนี้เป็นการพัฒนาที่ดีที่สุด ไม่ว่าเราจะสร้างถนนสร้างอะไรแล้วแต่นะครับจะสู้การสร้างคนไม่ได้ เพราะฉะนั้นการที่พวกเรานะครับซึ่งเป็นผู้นำของโรงเรียนแต่ละโรงเรียน ได้มาร่วมกันในโครงการนี้นะครับ2 วันนี้เป็น2 วันที่นักเรียน จะได้รับอะไรมากๆมากมายนะครับกว่าที่นักเรียนจะเรียนในห้องเรียน
องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตร่วมจัดกิจกรรมค่ายเยาวชนเพื่อการให้ Take Less Keep More เพื่อปลูกฝังค่านิยมให้เด็กรุ่นใหม่เป็นคนดีและคนเก่ง นายไพบูลย์อุปติสิงห์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการค่ายเยาวชนเพื่อการให้ Take Less Keep More ซึ่งจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 23-24 ตุลาคม 2556 ณ โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ภูเก็ตโดยมีนายอวยพรสกุลตันผู้อำนวยการกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนายประสานประทีปณทล่างรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนายธีระเจียสกุลนายโอภาสชอบดีนางสาววิสันสยาพลสิ้นและนางสาวสุปริยาเอี่ยมวิวัฒนากูลสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตสมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทยจังหวัดภูเก็ตกลุ่มสตรีวัยก้าวหน้าแขกผู้มีเกียรติสื่อมวลชนและแกนนำเยาวชนในจังหวัดภูเก็ตเข้าร่วมทั้งนี้เนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเจริญพระชนมายุ 86 พรรษาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตและกลุ่มสตรีวัยก้าวหน้าสมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทยจังหวัดภูเก็ตรู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านจึงได้จัดโครงการทำดีถวายในหลวง 86 พรรษาภายใต้ชื่อค่ายเยาวชนเพื่อการให้ Take Less Keep More ซึ่งมีแนวคิดเพื่อปลูกฝังให้เด็กรุ่นใหม่ในจังหวัดภูเก็ตตระหนักถึงความสำคัญและเชิดชูค่านิยมการเป็นทางคนดีและคนเก่งโดยมีกลุ่มเป้าหมายเป็นนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายของสถานศึกษาในจังหวัดภูเก็ตจำนวน 100 คนโครงการค่ายเยาวชนเพื่อการให้ Take Less Keep More จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างกระบวนการมีส่วนร่วมให้เยาวชนได้มีส่วนในการร่วมคิดร่วมแก้ไขปัญหาร่วมพัฒนาท้องถิ่นรักษาวัฒนธรรมและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเป็นการปลูกจิตสำนึกให้เยาวชนได้ตระหนักถึงคุณค่าของชุมชนอย่างแท้จริงรวมทั้งสร้างจิตสำนึกให้เด็กและเยาวชนรักท้องถิ่นมีจิตอาสารับผิดชอบและช่วยเหลือสังคมกระตุ้นพลังบวกในการรณรงค์ต่อต้านการลงพิษและมอมเมาในหมู่เยาวชนเช่นอบายมุขและยาเสพติดเพื่อเสริมสร้างความรักสามัคคีและความเข้าใจอันดีแก่กลุ่มเยาวชนที่เข้าร่วมโครงการตลอดจนเพื่อพัฒนาศักยภาพแกนนำเยาวชนในจังหวัดภูเก็ตให้มีความรู้ความสามารถในด้านการพัฒนากลุ่มองค์กรพัฒนาชุมชนและสังคมในทุกๆด้าน นายไพบูลย์อุปติสิงห์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตกล่าวว่ารู้สึกยินดีที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของพิธีเปิดโครงการในครั้งนี้ซึ่งคุณวิสัญสยาพลสิ้นและคุณสุปริยาเอี่ยมวิวัฒนากุลสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตได้นำโครงการนี้มาปรึกษากับตนเองและทีมงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตว่าสมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทยจังหวัดภูเก็ตมีโครงการที่จะให้เยาวชนจังหวัดภูเก็ตมีศักยภาพความเป็นผู้นำและเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีของจังหวัดซึ่งตนเองรู้สึกยินดีและเล็งเห็นตรงกันว่าการพัฒนาคนเป็นการพัฒนาที่ดีที่สุดดังนั้นการที่พวกเราซึ่งเป็นผู้นำของแต่ละโรงเรียนได้มารวมกันในโครงการตลอดระยะเวลา2วันนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่นักเรียนจะได้รับประโยชน์มากมายกว่าการศึกษาภายในห้องเรียน
โครงการนี้ทำให้เราได้รู้เกี่ยวกับการให้โดยที่ไม่หวังสิ่งตอบแทนอื่นใดๆค่ะ พี่ๆทีมงานก็ประทับใจมากที่สุด พี่เขาดูแลพวกเราน้องๆเป็นอย่างดีค่ะ
มีความรู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้เข้าร่วมงานนี้ครับ
ภูเก็ต Youth
มีความรู้สึกว่า
Series Contest ยอดเยี่ยม
ชอบกิจกรรมนี้แบบ
คือละคร
มันส่งเสริมด้าน
เวทีที่พวกเราแสดงกัน
ความสามัคคีของเด็กให้เด็กมีความสามัคคีด้วยกันครับ
สุโค่ยมาก
แล้วก็
ๆ นะครับ
สามารถหาเพื่อนๆใหม่ๆจากที่อื่นได้ครับ
เกรียนมาก ๆ จริง ๆ เทียนหอมนะครับจุดแล้วสลบ
แล้ว ปีหน้าอยากให้มีโครงการนี้อีกไหม
อยากครับอยากให้จัดขึ้นเรื่อยๆครับผมเพื่อเด็กจะได้มีความกล้าแสดงออกแล้วก็ความสามัคคีเพิ่มมากขึ้น
นะครับ เอาทั้งรูปทั้งหมดเลยครับพี่หญิงครับ
ใช่ไหม
ขอขอบคุณกลุ่มสมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพประเทศไทยครับของภูเก็ตนะครับ แล้วก็ขอบคุณท่านนายกครับผมท่านนายก ไพบูลย์นะครับผม ที่ช่วยสนับสนุนพวกเรานะไม่งั้นถ้าไม่ได้ท่านเราก็ไม่ได้จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้ครับ